เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Proton Savvy ครับปี 2008 กับราคาถูกๆครับ 33,000 บาทเท่านั้นเองเอาไปขับกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อข้าวส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนขับไปทำงานนะสบายๆคันเล็กคล่องตัวหาที่จอดง่ายขับง่ายครับ เป็นเกียร์กระปุกอึดทน ใช้น้ำมันล้วนๆสียังสวยแอร์หนาวๆล้อแม็กนี้เจ้าของก็เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยครับ กับยางใหม่ๆ ภาษีปี 67 เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆครับ 33,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่บางแค เบาะพับได้นะครับห้องโดยสารสะอาดเรียบร้อยดีครับสะอาดคลีนๆเลยทีเดียว สวยงามครับ ห้องเครื่องเดิมสะอาดพันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ